สวัสดีค่ะพาฟ้าจากวันทูคาร์นะคะ วันนี้พาฟ้าก็รับบทเป็นอลิซ in Wonderland นะคะ เย้ แล้ววันนี้นะคะ เราจะมาตามหารถยนต์ Toyota นะคะ ในงบ 500,000 บาท แล้ววันนี้อลิสอยู่ในวันเดอร์แลนด์ทั้งที แน่นอนว่าวันเดอร์แลนด์ของเรานะคะก็คือ BB Smart Car สาขาที่ 3 นั่นเองค่ะ เราเนี่ยจะซื้ออะไรได้บ้างนะคะ ในงบ 500,000 บาทเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถ SUV รถกระบะหรือว่ารถเก๋งอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปสอบถามพนักงานที่อยู่ใน BB Smart Car กันค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อสไปซ์นะครับ พนักงานฝ่ายขาย BB Smart Car สาขา 3 ครับผม
วันนี้เนี่ยเรานะคะมีงบ 500,000 บาท
ครับผม
และโจทย์ของเราเนี่ยก็คือรถแบรนด์ Toyota ค่ะ
ฮะเดี๋ยวอย่างอื่นเลยถามพี่พาวฟ้าก่อนเลยว่าวันนี้มีรถรุ่นไหนในใจหรือเปล่า
ไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆเนี่ย 500,000 บาทเรามาที่ BB Smart Car สาขา
ครับ
3 เนี่ยเราอยากรู้ว่าที่นี่เนี่ยให้รถแบบไหนกับเราได้บ้าง
โอเค ของผมเนี่ยจะมีรถเก๋งรถกระบะหรือว่า
ค่ะ
SUV ก็ได้นะครับผมมีให้เลือกมากมายนะครับผม
โอ้โหถ้างั้นขอดูคันแรกเลยได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า
มาเลยค่ะ
ครับผม
คันนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คันนี้นะครับเป็น SUV นะครับบอกก่อนเลยว่าคันนี้เป็น Toyota Fortuner
ค่ะ
ย้ำก่อนว่าคันนี้ไม่เกิน 500,000 บาทด้วย คันนี้นะครับสเปคของเขาเนี่ยก็คือ Toyota Fortuner นะครับปี 2006 เป็นระบบขับ 4 ด้วยเครื่อง 3,000 ด้วยดีเซลเกียร์ออโต้ย้ำก่อนเลยว่าคันนี้เป็นรถที่สามารถขับได้ทุกเพศทุกวัยนะรถใช้งานก็ได้รถครอบครัวก็ได้ออกต่างจังหวัดเดินทางไกลๆหรือขับในเมืองก็สะดวกคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนถูกต้อง
ขอดูด้านในหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ครับเชิญเลยฮะ
มาด้านในเนี่ยบอกเลยว่ายังใหม่มากอยู่เลยนะคะทุกคน
ใหม่มากๆครับผมคันนี้นะครับเป็นเบาะหนังบอกเลยว่าเบาะนี้ดูแลได้ง่ายที่สุดแล้ว
แล้วถ้าซื้อคันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ย BB Smart ค่ะมีโปรโมชั่นอะไรให้กับเราบ้าง
ผมให้พิเศษเลยออกรถ0 บาทดอกเบี้ยพิเศษด้วย
โอ้โห ค่ะ
2.79 รถคันนี้ผมบอกกันเลยว่าไม่จำกัดอาชีพแม่ค้าแผงลอยพ่อค้าตลาดสดอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่าจะเป็นพนักงานบริษัทออกได้ทุกคนเพราะว่าเรามีสถาบันทางการเงินที่รองรับทุกๆอาชีพคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ
ค่ะ นะคะ ค่ะ
7,000 กว่าบาท
7,000 กว่าบาทเท่านั้น
7,000 กว่าบาทเท่านั้น
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ
โอเค
คันนี้โอ้โห สีสันแบบว่า
สีสันสดใสมากๆนะครับผมคันนี้นะครับเป็น
แคนดี้มากเลยคันนี้
Toyota Yaris นะครับปี 2018 1.2 G นะครับ 1.2 เนี่ยบอกเลยว่าเป็นรถอยู่ที่อยู่ในกลุ่ม Eco Car ผมบอกเลยว่า Yaris คันนี้ก็คือราคาไม่เกิน 500,000 เช่นกันจุดเด่นคันนี้นะครับสำหรับ Toyota Yaris คันนี้เป็นรถที่ไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็ไม่เล็กเกินไป
ค่ะ
ซึ่งการใช้งานเนี่ยบอกเลยว่ามีประโยชน์มากๆไม่ว่าจะเป็นขับขี่ในเมืองหรือว่าขับขี่ออกต่างจังหวัดนะครับด้านในนะครับเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าแล้วคันนี้ก็คือเป็นระบบกุญแจอัจฉริยะหรือว่า
โอ้ ค่ะ
push start นั่นเอง
คันนี้เนี่ยผ่อนเริ่มต้นเท่าไหร่เอ่ย
คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทเช่นกัน
7,000 กว่าบาท
ถูกต้อง
กระบะด้วยใช่ไหม
กระบะก็มีในราคาที่ไม่เกิน 500,000
ไม่เกิน 500,000
ถูกต้องคันนี้เป็นปี 2019 ด้วย Toyota Hilux Revo นะครับ
ค่ะ
คันนี้เป็น Smart Cab แล้วด้วย เครื่องยนต์ 2.4 ด้วยก็คือเครื่อง 2004 อึดถึกทนแน่นอน
เหมาะสำหรับใครคะ
บรรทุกของเยอะๆนะฮะ
เป็นแบบพ่อค้าแม่ค้านะคะ
ถูกต้องพ่อค้าแม่ค้านะครับ หรือว่าเดินทางไกลๆก็ได้ไม่ต้องห่วง
นี่ความพิเศษของ Smart Cab นะคะเขาก็คือ
สามารถเปิดแคปได้
จะเปิดได้นะคะแล้วภายในเนี่ยไม่ได้แคบอย่างที่คิดเลยนะคะ
ครับผมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วด้วย คันนี้ย้ำก่อน คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาด้วย
เขาบอกว่าเกียร์ธรรมดาจะขับสนุกกว่าเกียร์ออโต้
นะฮะ ถูกต้องยิ่งสายซิ่งนี่ถูกใจสายซิ่งแน่นอน คันนี้นะครับเป็นล้อแม็กแล้วด้วย
ล้อแม็กนะคะ
นะฮะ ล้อแม็กยางซิ่ง ผมการันตีว่ารถเราดีแน่นอน
โอ้โห 500,000 บาทนะคะได้ทั้งกระบะทั้งเก๋ง
ครับผม เก๋งหรือว่า
ทั้ง
SUV ก็ได้
SUV และนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีอื่นๆอีกด้วยใช่ไหมคะ
มีอีกมากมายเลยอยากดูรถเพิ่มเติมนะครับ
โอ้โห
สามารถดูที่ www.bbsmartcar ได้เลย หรือว่าคลิกเข้าที่ one2car ก็ได้
ใช่นะคะเข้าไปดูที่ one2car ได้เลยนะคะนอกจากนี้นะคะที่นี่เนี่ยยังมีประกันมีอะไรให้ลูกค้าอุ่นใจบ้างไหมเอ่ย
ครับผม มีครับผมของเราเนี่ยถ้าออกรถกับเรานะครับรถทุกคันประกันเราแถมฟรีให้ชั้น 1ไปเลย
ค่ะ
ผมย้ำก่อนเลยว่ารถทุกคันเราการันตีนะครับว่าไม่มีพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วม หรือว่าไฟไหม้แน่นอน เพราะว่าเราก็ได้รับการตรวจสอบ inspection จาก one2car ด้วยเช่นกัน
คุ้มค่าขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะคะถ้าจะเข้ามาดูเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องสไปซ์มากนะคะ
ใช่แล้ว ครับผมขอบคุณพี่ฟ้าเช่นกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เห็นไหมคะว่ามีงบเพียงแค่ 500,000 บาทเนี่ยก็เลือกซื้อรถหลาย segment ได้เลยนะคะที่ BB Smart Car 3 นะคะซึ่งที่อยู่แล้วก็ช่องทางการติดต่อเนี่ยเราขึ้นไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะเรื่องรถไว้ใจวันทูคาค่ะเพราะเราเก่งในเรื่องซื้อขายและตรวจสภาพรถยนต์นอกจากนี้ยังมีการประมูลรถยนต์นะคะช่วยคุณขายรถอีกด้วยถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องของพวกเราด้วยนะคะพาฟ้าอลิสนะคะและน้องหมีก็ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ